สวัสดีครับ Sim sobrfarm นะฮะ ก็วันนี้เนี่ยครับเรามาอยู่กันที่มินิบิ๊กซีเนาะ เราจะมาดู การขายปลีกนะครับ ผักเนี่ยเวลาเขาขายปลีกเนี่ยเขาบรรจุเท่าไหร่ ขนาดเท่าไหร่กันนะฮะ โอเคนะครับ มาดูตัวแรกเลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นผักสลัดกล่องนะฮะ พร้อมทานนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับ ของบิ๊กซีเนาะ ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาแพ็คอยู่ที่ ขนาดนะฮะ 80 กรัม นะครับ ขนาด 80 กรัม คือที่เอามาให้ดูนี้เนี่ยนะครับ เผื่อเพื่อนๆเนี่ย จะเอาไปเป็น แบบนะครับ หรือว่าเอาไปเป็นเขาเรียกว่าอะไร เอาน้ำหนักเนี่ย ไป แพ็คเป็นของเราเองเราจะขายเนี่ยนะครับเราจะได้แพ็คเท่าไหร่นะฮะ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ชุดต้มซุปนะครับ 250 กรัม นะฮะ2 ขีดครึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกหลายอย่างนะฮะมีตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดชาบูนะฮะ เป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ ก็ 200 กรัมนะฮะ ขนาด 200 กรัมนะครับ ราคา 29 บาท นะฮะ แล้วก็ตัวอื่นอีกเป็นตัวนี้นะครับนี่เป็นหอม หัวใหญ่นะครับบรรจุขนาด 100 กรัม นะฮะก็คือ 1 ขีด นะฮะเขาขายเท่าไหร่19 บาทนะครับตัวนี้ แล้วก็กระเทียมตัวนี้นะครับ 80 กรัมนะครับ อันนี้ก็ 19 บาทนะฮะ ไม่ถึงขีดนะครับ 19 บาทนะ เนี่ย หัวหอมนะครับ 80 กรัม นะฮะ 19 บาทเหมือนกันนะแล้วก็ยังมีพวกมะนาวพวกเนี้ยนะครับ มะนาวเขาใส่4 ลูกนะครับเขาไม่ได้บอกเป็นขนาดนะ แล้วก็จะมี อีกหลายตัวนะฮะ มาดูข้างล่างดีกว่านะครับข้างล่างก็จะเป็นพวก ผักนะฮะ ก็จะเป็นพวกผักนะครับผักนี่เขาจะแพ็คแบบนี้เนาะเนี่ย เป้าหมายวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูขนาดบรรจุกันนะครับว่าเขาบรรจุเท่าไหร่ นะครับเขาจะบรรจุแบบนี้เนาะ ยาวๆแบบนี้นะครับ ก็ขนาดแต่ละห่อเนี่ยนะฮะ200 กรัมนะครับ2 ขีดนะฮะ ราคาขายอยู่ที่ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ผักกวางตุ้งนะครับนี่จะเป็นกวางตุ้ง19 บาทนะครับ200 กรัมนะฮะ คือผักพวกนี้เนี่ยนะครับเวลาผ่านไปเขาจะลดราคานะครับถ้ามันใกล้ๆ ที่จะเน่าเสียแล้วนะครับเขาจะลดราคาให้นะ อย่างตัวนี้เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นใบ กะเพรานะครับ ใบกะเพรา 50 กรัมนะครับครึ่งขีดนะฮะจากปกติ15แต่ถ้าเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะเหลือ8นะฮะ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชนิดผักเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบกะเพรา50 กรัมเหมือนกันนะครับ ผักชีนะครับ ต้นหอมนะตัวนี้นะครับ50 กรัม นะครับ50 กรัมหมดเลยนะครับ นี่จะเป็นพวกผักกาดนะครับ ผักกาดลีนะฮะ ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่เอ่ย ไม่เห็นนะครับไม่ได้ติดไว้ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกผักกาดหอมนะ120 กรัม นะ ขนาดนี้นะครับ นะครับ ที่200 กรัมนะฮะ นี่เป็นชุดต้มยำนะครับ ต้มยำแบบนี้นะครับ ก็200 กรัมเหมือนกันนะครับ ราคาประมาณ19 บาทครับตัวนี้19 บาท นะ เป็นแพ็คนะครับของผักนะฮะวันนี้ที่เรามาดูก็คือ เพื่อมาดูขนาดนะครับขนาดบรรจุนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อที่พวกเรานั้นเวลาไปแพ็คขายปลีกเนี่ยเราจะได้ เอาตัวนี้เนี่ยนะครับไปเทียบ ครับเพื่อเราจะไม่ต้องแบบคำนวณเยอะนะครับตามแบบที่เขา แพ็คให้เลยนะครับโดยมาตรฐานก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ คือโดยรวมนะครับถ้าเป็นผักอยู่ที่ประมาณ200 กรัมหรือ2ขีด แต่เป็นผักพวกตัวอื่นเนี่ย เล็กๆนะครับก็80 กรัม 50 กรัมอะไรนะครับก็แล้วแต่ นะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์พวกนี้นะครับ เนื้อสัตว์เนี่ยอย่างไก่เนี่ย ไก่ก็จะแพ็คเป็น300 กรัมนะครับ3ขีดตรงนี้3ขีด เนี่ย
Ada
นี่300 กรัมนะครับ เนี่ย300 กรัมนะครับ ไก่เนื้อไก่ที่300 กรัม แล้วก็จะมีเนื้อนะครับ เนื้อวัวนะครับเนื้อวัวเขาจะใส่150 กรัมนะครับ เนี่ย ครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ให้มาดูนะครับ ก็ มันเป็นวิธีการแบ่งย่อยนะครับ จากหน่วยใหญ่ ให้เป็นหน่วยเล็กๆนะครับ1ซื้อง่ายนะครับแล้วก็ราคาก็สะดวกซื้อ นะครับบางคนเนี่ย ต้องการแค่นิดเดียวนะครับแต่ถ้าซื้อเยอะเนี่ยเขาก็ทิ้งเปล่านะครับการซื้อเป็น น้อยๆแบบนี้นะครับมันทำให้เรานั้น คือ สะดวกในการใช้นะครับ แล้วก็สำหรับเราที่จะขายด้วยครับ ถ้าเป็นคนที่ผลิตผักอย่างเงี้ยนะครับ การขายแบบนี้เนี่ยครับถึงแม้ผักของเราเนี่ยราคาอยู่ที่100กว่าบาทนะแต่เราก็สามารถที่จะแบ่งซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย ครับเพื่อการขายที่ง่ายขึ้น นะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะฮะ นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาให้ดูในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสลามอะลัยกุมสวัสดีครับ